เอาแล้ว เอฟ ซี ครับหมานครับผม เขามากับสาวหน่อย เอฟ ซี หมานครับออกเต็มดอนเต็มเต็มโพ่นปวกอีกแล้ว เอฟ ซี นี่ครับสุดยอดเลยพี่ครับ เอฟ ซี ดอกใหญ่ๆครับท่านพี่แม่นสิออกต่อกันเลยตีสองสามดอนนี่ครับ เอฟ ซี ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่คือว่าเห็ดนี่ออกอ้อมเลย เอฟ ซี นี่ครับออกอ้อมโพ่นปวกครับ เอฟ ซี เห็ดโอ้ยพี่ครับ เอฟ ซี โอ้โหขอให้มีโพนปวกครับมันไปหมดครับนี่ครับนี่ครับอือหือทีเด็ดเลย เอฟ ซี โอ้ยพี่ เอฟ ซี โอ้โหเห็นไหมครับคุณครับข้างในเอาจนหลงตัวแนวนี่เพราะว่าโพนปวกมันใหญ่ เอฟ ซี เกิดอ้อมเลยครับแม่มันข้างหลังกับนี่หน่อย
มีค่าใช้ไฟ
ออกใหญ่ไปทั่วเลย เอฟ ซี โอ้ยบักฟักบักห้านี่ไหมพี่ครับ เอฟ ซี ครับเห็ดตอนนี้เห็ดออกคักเลยครับออกย้ายมาหัวพี่อือหือจังเลยนี่กับสาวหน่อยได้บ่ได้ยินบ่ครับ เอฟ ซี อึ่งเผาครับบ่าวหมูย่างตามอึ่งเผามาครับขาดสิมานครับย่างตามอึ่งเผาโอ้ยบักห่านี่ถอยถอยถอยเหยียบเห็ดนี่ เอฟ ซี เห็นไหมครับออกทุกโพ่นปวกเลย เอฟ ซี ตอนนี้สาวหน่อยกำลังขุดครับกำลังขุดเอานี่ครับดอกดอกต้นเห็ดครับบ่าวหมูเยี่ยงมาเห็นขาวๆเลยย่างมาเบิ่งครับเต็มโพ่นอะไรเงี้ย เอฟ ซี เอ้ยสุดยอดเลยเอามาเบิ่งสาวหน่อยเอาเห็ด เอฟ ซี ขายาวตัวนี่แม่สาวหน่อยขายาว เอฟ ซี ขายาวนี่ครับ เอฟ ซี เห็ดขายาวครับ
เน่า
สุดยอดเลยตัวได้เน่าเกาทิ้งเอาตัวมันบ่เน่า
อืม
เน่าเปียกน้ำ เอฟ ซี เห็ดเปียกน้ำบ่แม่นว่าบ่บ่มาจอบเอฟ ซี หม้องนี้มาจอบเด้ครับมาจอบเรื่อยๆมาเบิ่งกันเรื่อยๆครับก็เลยมาพ้อหม้องนี้มาแล้วสิได้ย่างเลาะโพนปวกแล้ว เอฟ ซี บ่าวหมูกับสาวน้อยนั่นๆเดี๋ยวถ่ายรูปมุมนี้กันสุดยอดเลยจังสี่ได้ไหมกำลังใจมาเขาหาเห็ดดอนน้อยๆครับ เอฟ ซี กับสาวหน่อยได้มาสี่ดอกครับเห็ดปวกตาด อืม ติดใบบักทองแหลง เอฟ ซี เอ้ยนี่รอยกลางๆ
เช้านี้ขึ้นอีกเดะนี่
เห็ดมันกำลังขึ้นขึ้นบ่ทันเบิดดอก เห็ดขึ้นบ่ทันเบิด สิเหลือขี้เก่าเฮานี่ล่ะเขามาเล็ม เฮาก็เอาส่วนที่เฮาเห็นก่อนเฮาค่อยเลาะเบิ่งดีๆ มันออกยายไปฮอดไส เอฟ ซี สาวน้อยบ้าง งามๆครับเห็ดมื้อนี้ งัดขึ้นมา นั่นล่ะพี่ๆๆ เออ ขามันค่อนข้างยาว เอฟ ซี ขางามเลยครับนี่
เอา
ดอกตูมๆเลย
เหยียบซ้ำ
ทีเด็ดแฮง เอฟ ซี งามครับขารุ่นนี้ จั่งซี้เลยทีเด็ดเลย พู้นครับสาวน้อยสิเอายาวอยู่พู้น เอฟ ซี เป็นโพนปลวกต่ำๆครับ เอฟ ซี เพราะว่าน้ำฝนเขา อันนี้กระจายแล้ว มีบ่โพนน่ะ โพนข้างทาง สอง สองดอกขาอ้วน เอาดอกใหญ่เลยหน่อยพู้น ดอกใหญ่อย่าไปขุดมัน เรารู้ขี้เก่าเราอยู่ รู้จุดอยู่ อย่าไปขุดมัน เอฟ ซี ดอกใหญ่ครับ พ้อดอกจั่งซี้อ้อมโพนนี่สุดยอดเลย เอฟ ซี เอ้ย นี่ครับ
กองไว้
สุดยอดเลย พี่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  ใหญ่ ขอให้เป็นโพน เอฟ ซี โพนขอให้เป็นปลวกครับ ขึ้นครับ นี่คันเขาได้ขึ้นก็ขึ้นจั่งซี้ เอฟ ซี เห็ด ขึ้นดอกหนึ่ง อื้อเนาะ บังกล้อง เอฟ ซี บ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นดอก ใบบักทองแลง เอฟ ซี เอ้ย อืม หมูกำลังแทงขึ้นก็มีน้อยๆในมือนั่นขาวๆเห็นบ่ นี่แหมแหลมๆนี่แหมใต้มือนี่ <laughs> นี่ดอกนึง ถือไปแหน่ถือไปร่วมกลุ่มกับมันแหน่ตัวนี้ อยู่ไกลมันสิลืม ฝั่งนั้นเอาแล้ว บ่าวหมูว่าพอให้ใส่อีก นี่ครับ กำลังขึ้น เอฟ ซี นี่ ไหนเอาพี่ก่อน มันสิลืม
แม่ม มันสิไปเรื่อยๆอยู่นี่
ไปเรื่อยยังวะคอยมีพ่นปวก
ของจำหม้องได้บ่
ได้ มีปัญหายัง ซ้ำนี่ เอฟ ซี เอ้ยขาดสิหมานครับย่างตามเสียงอึ่งครับบ่าวหมูว่าสิลงมาจับอึ่งเผาครับ ห้องอยู่ในอั่น บึงน้ำ มาพ้อของดีซ้ำ หลายโพนนะบ่าวหมูแนมไว้สิได้เลาะเบิ่งเห็ดก่อนครับบ่ค่อยสิ อันนี้ นี่ <coughs> อือฮึเดี๋ยวตีน หักกันนะหน่อยนี่หักออกแหน่เออเหยียบไปแหน่ อันเพิ่นสิได้เบิ่ง ครับ เอฟ ซี อ้อมโพนบ่ เอฟ ซี บ่ได้เว้าเล่นเด้ครับจอมปลวก เขี่ยวหัวขาดซับ <laughs> ได้แต่ขา พอพอพอพู้น นี่ครับตัวต้นเห็ด เฮ็ดให้บ่าวหมูแนมเห็นเกือบแม่นย่างผ่านแล้วว่าสิย่างดิ่งลงไปเบิ่งอึ่งเลย ยังว่าอึ่งเผาเข้าคู่กันแล้วเงียบ เสียง เบิ่งต่อครับ เอฟ ซี เลาะเบิ่ง มันออกยายครับ ออกที่เด็ดแฮงเห็ด หม้องนี้ แม่งโพนนี่เป็นจั่งใดโพนนี่ บ่ออกติ อืม สุดยอดเลยเอ้าเบิ่งสาวน้อยเก็บเห็ดใส่กะตาครับ แล้วค่อยเลาะเบิ่ง มันต้องออกแล้วครับผม อืม มันรอฝนนี่เองมันอั้นรอฝน เห็ดป่านี่ ว่าเขาเจ้าย่างมาแล้วแต่เขาเจ้าบ่เห็นเสือติดดินโพด
ข้างนั้นมีบ่
นี่เด้ เอา ใส่ยังค่อยเบิ่งไหม อาจสิเบิ่งบ่ทันทั่ว นี่ครับ เอฟ ซี เบิ่งสาวน้อยเอาเห็ดใส่กระตาครับ บ่ต่ำกว่าหกสิบแล้วครับผม มันดอกน้อยซื่อ มันดอกใหญ่ก็เต็มแล้วครับผมเต็มตา เฮ้ยจอบมาโดนแล้วบ่าวหมู มาเด้ครับมาดูอีหลีเด้กับสาวน้อยบ่เคยผ่านเลยครับดอน เข้าเรื่อยๆครับ เอฟ ซี สุดยอดเลย ถ่ายรูปจักบาทนะตั้ง ไฟออกไฟออก เอา เอฟ ซี ครับสาวน้อยอุ้ม จะเบิดเบิ่ง อืม นี่ล่ะ เอฟ ซี ให้เบิ่งแล้วถืออกถือใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสานเด้อ เอฟ ซี เด้อสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเอาจักรูป ยกขึ้นอีก นี่โอเค